อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ อากาศตอนเช้าของมขเนี่ยเหมาะกับการไปออกกำลังแล้วก็ไปถ่ายรูปมากๆเลยครับ แต่ถ้าเป็นช่วงเที่ยงหรือว่าช่วงบ่ายลงไปร้อนมาก แนะนำว่าอยู่หอดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเรามาทำความรู้จักกับหอพักนักศึกษาชายที่ สิบสอง เป็นอีกหอหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียว จะเป็นยังไงนั้นเราไปชมกันเลยครับ หอพักนักศึกษาชายที่ สิบสอง นะครับ เป็นหอพักที่ประกอบไปด้วยห้องพักทั้งหมด แปดสิบเจ็ด ห้อง เป็นอาคาร สี่ ชั้นนะครับ ในแต่ละห้องนะครับสามารถเข้าพักได้ห้องละ สอง คน ภายในประกอบไปด้วย ฟูก เตียง ตู้เสื้อผ้า และโต๊ะอ่านหนังสือให้บริการกับนักศึกษาที่อยู่ภายในห้องพักครับ สำหรับห้องน้ำนะครับที่หอพักนี้นะครับจะประกอบไปด้วยห้องอาบน้ำทั้งหมด สิบห้า ห้อง แล้วก็ห้องสุขาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ห้องครับ ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ สำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกภายในหอพักนี้นะครับจะประกอบไปด้วยตู้กดน้ำ เครื่องซักผ้า สาม เครื่อง ห้องอ่านหนังสือ ห้องพระ ห้องโทรทัศน์ จุดจอดรถ จุดทิ้งขยะ และร้านสะดวกซื้อครับ สำหรับอัตราค่าธรรมเนียมหอพักนะครับจะอยู่ที่คนละ สามพันสามร้อย บาทต่อภาคการศึกษาปกติ แต่ในส่วนของภาคการศึกษาพิเศษจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทครับ ราคานี้รวมทั้งค่าประปาแล้วก็ค่าไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังมีหอพักอื่นๆที่น่าสนใจมากมายสามารถเลือกชมได้ตามนี้เลยครับผม